สวัสดีครับ
วันนี้มา คลองส่งน้ำครับ มาดูเขื่อนครับ ที่เขาปล่อยน้ำลงทะเลครับ กว้างมากวิวดีมากครับเขามาตกปลากันสวยเลยครับ อันนี้ทด เดี๋ยวจะถ่ายทดให้ดูนะครับ วันนี้เขาปล่อยน้ำครับ น้ำไหลแรงมาก
อะไรคือตัว
เนี่ยทดที่เขาปล่อยน้ำเป็นน้ำตกเลยครับไกลๆที่เห็นอยู่ครับ นู่นผมจะซูมให้ดู เป็นไงครับ โอ้โห น้ำแรงมากเหมือนน้ำตกเลย ปล่อยลงทะเล มาจากคลองส่งน้ำ เดี๋ยวจะ ลงให้ดูเรื่อยๆครับ ตรงนี้มีสวนอาหารตรงนู้น มานั่ง มา กินอะไรได้ครับ แล้วก็ให้อาหารนกได้ ตรงนู้นเลยครับ มีคนมาตกปลาด้วย คันเบ็ดวานเลย บรรยากาศดีครับ ลงทะเลเลยน่าเอาเรือมาขับ น้ำแรงมาก แจ๋วเลย เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งครับ ฝากกดซับด้วยครับ กดไลค์ด้วยครับ ขอบคุณครับ